สวัสดีครับ เขียนตอบให้สอบได้นะครับ ขาอาญาข้อ 10 นะครับ คิดว่าท่านคงดูเป็นข้อสุดท้ายใช่ไหมข้อ 10 ใกล้จะสอบแล้วนะครับ หรือถ้าไม่ใกล้สอบท่านดูเอาไว้แล้วนะครับ แล้วท่านติดใจว่าเฮ้ยมีแค่ 2 ข้อเองเหรอนะครับ เดี๋ยวจะ มันจะน้อยไปหรือเปล่านะครับ เรามีคอร์สติวสดด้วยนะครับ ในเขียนตอบให้สอบได้นะครับ รอบสดจะติวกันวันที่ 23 นะครับ23 กันยายนนะครับ เราจะเพิ่มเขียนตอบให้สอบได้อีก 3 ข้อนอกเหนือจากคอร์สออนไลน์นี้นะครับ เราไปเจอกันในคอร์สสดนะ ถ้าท่านติวออนไลน์นี้จบนะครับ มาดูกันเลยครับ ข้อสอบเขียนตอบให้สอบได้ข้อที่ 1 ครับ ตัวอย่างที่1นะครับคำพิพากษาเนี้ยท่านต้องคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งนะครับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับ เป็นคำพิพากษาที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ เพราะท่านอาจารย์ตั้งเป็นคำถามไว้ในห้องเรียนนะครับ แล้วมันเป็นคำวินิจฉัยที่ท่านอาจารย์ฤทัยหงส์สิรินะครับ ผู้บรรยายภาคค่ำนะครับ ท่านเป็นเจ้าของสำนวนในคดีนี้ พิจารณาพิพากษาคดีนี้นะครับ ดังนั้นติวเตอร์ก็เลยเห็นว่าเทอมนี้ภาค 1/75 เนี่ยนะครับ คำพิพากษานี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เลยเอามาแต่งเป็นข้อสอบให้ท่านเห็นว่าถ้าคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในเรื่องสัญญาทางปกครองออกข้อสอบเนี่ยนะครับ จะออกได้ในลักษณะนี้ นะครับ ข้อสอบจะออกได้ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าลองมาดู การ <coughs> โทษครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ออกประกาศเรื่องรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กรายเล็กเนี่ยนะครับ โครงการพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม เพื่อประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก โครงการ พลังงานลม ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในระเบียบหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ต่อมาบริษัทซับพุทธเอเนจีวันจำกัด นะครับซับพุทธเอเนจีวันจำกัดได้มีหนังสือถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเพื่อยื่นคำร้องและข้อเสนอการขายไฟฟ้าพลังงานลม อ่านมาถึงตรงนี้ท่านเห็นอะไร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยออกประกาศรับซื้อ คือทำคำเสนอรับซื้อบริษัทซับพุทธเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานลมกังหันลมนะครับ เป็นเจ้าของกังหันลมจึงยื่นคำร้องและข้อเสนอขายไฟฟ้าพลังงานลมนะครับสนองรับคำเสนอของการไฟฟ้า เรียบร้อยนะครับ โครงการพลังงานลมนะครับโดยมีการเริ่มต้นซื้อขายไฟฟ้าในวันที่1 ธันวาคม 62 ขอเชื่อมโยงไฟฟ้านะครับบึงสัมพันธ์ของซับพุทธระบุที่ตั้งอยู่ที่ซับพุทธและบางกะโซ่นะครับวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมทั้งวางหลักประกันการยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 12 ล้านบาท เห็นไหมนะครับเสนอ สนอง สัญญาเกิดถูกต้องตรงกันนะครับพร้อมทั้งวางหลักประกัน12 ล้านเป็นหนังสือค้ำประกันของธนาคารกรุงเทพเพราะฉะนั้นคนที่ค้ำประกันให้ก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับวางหลักประกัน12 ล้านบาทนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยพิจารณาเห็นชอบรับซื้อเห็นไหมสัญญาเกิดตรงนี้ครับเห็นชอบรับซื้อออกประกาศรับซื้อนะครับทรัพย์พุทธเสนอสนองรับนะครับเสนอขายใช่ไหมแล้ววางหลักประกัน12 ล้านอ่านมาถึงตรงนี้นะต้องสรุปข้อเท็จจริงได้แบบนี้นะครับทรัพย์พุทธ เสนอขายเสร็จการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ เห็นชอบรับซื้อเห็นไหมเห็นชอบรับซื้อไฟฟ้าจากทรัพย์พุทธพร้อมทั้งแจ้งเงื่อนไขการซื้อจากทรัพย์พุทธว่าจะต้องลงนามในสัญญาภายใน2 ปี นะครับพร้อมทั้งปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขในเรื่องของการขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขในเรื่องของการห้ามเปลี่ยนย้ายสถานที่นะครับเพราะทรัพย์พุทธบอกว่าตั้งอยู่ที่โรงไฟฟ้าทรัพย์พุทธบ้านซับกระโซ่นะครับตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนขอนะครับตอนเสนอซื้อตอนเสนอขายเนี่ยบอกว่าตรงนี้แต่ตอนเสนอซื้อเนี่ยนะครับข้อพิพาทเกิดแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยใกล้ครบกำหนด2 ปีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินการตรวจสอบพบว่าทรัพย์พุทธยังดำเนินการไม่ครบถ้วนครับนะครับยังดำเนินการไม่ครบถ้วนเป็นไปตามเงื่อนไขระเบียบการรับซื้อไฟฟ้าและเงื่อนไขของคณะกรรมการบริหารที่กำหนดเกี่ยวกับความพร้อมด้านการจัดหาที่ดินเพียงแต่ได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าแค่นั้นไม่ได้รับความเห็นชอบจากกรมป่าไม้หรือสำนักงานที่ดินครับนะครับดังนั้นทรัพย์พุทธมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่ตั้งเอาไว้ด้วย ผิดเงื่อนไข2ประการ ในการเซ็นสัญญาต่อเมื่อใกล้ครบกำหนด2ปีนี่คือข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นการไฟฟ้าก็เลยนะครับไม่มีการลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่ตกลงกันเอาไว้ นะครับ ท่านสังเกตไหมมันมีสัญญา2สัญญานะคือสัญญารับซื้อใช่ไหมกับสัญญาซื้อขายสัญญารับซื้อกับสัญญาซื้อขายเนี่ยสัญญารับซื้อ ที่ ตกลงกันไว้แล้วสัญญาเกิดแล้ว แล้วสัญญารับซื้อเกิดแล้วมันจะต้องไปทำสัญญาซื้อขายกันอีกรอบหนึ่งนะครับภายในกำหนดเวลา2ปีนี่คือข้อเท็จจริง นะครับทีนี้คำร้องและข้อเสนอขายของทรัพย์พุทธเนี่ยนะครับการไฟฟ้าบอกว่าผิดเงื่อนไขจึงยกเลิกนะครับและการไฟฟ้าก็บอกว่าทรัพย์พุทธเนี่ยจะต้องถูกยึดหลักประกันนะครับการยื่นข้อเสนอขายไฟฟ้าตามเงื่อนไขของประกาศ นะครับแล้วก็มีมติว่า ยกเลิกสัญญานะครับคำสั่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตชอบด้วยกฎหมายแล้วหมายความว่ายกเลิกสัญญาเสร็จเนี่ยนะครับทรัพย์พุทธก็อุทธรณ์การยกเลิกคำร้องและข้อเสนอขายยกเลิกสัญญาเนี่ยตรงนี้ข้อสอบหลอกนะครับตรงนี้คือจุดหลอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสัญญาทางปกครอง เมื่อมันเป็นเรื่องสัญญาทางปกครองการออกคำสั่งต่างๆนานาการอุทธรณ์คำสั่งต่างๆนานาเนี่ยนะครับท่านไม่ต้องไปสนใจมันเป็นเพียงการหลอกลวงท่านให้เป๋เฉยๆในการทำข้อสอบ แล้วข้อสอบเยอะๆยาวๆเนี่ยท่านต้องดีใจเอาไว้ครับเพราะข้อสอบเยอะยาวเนี่ยเขาให้ข้อเท็จจริงมามัดเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่าไม่ให้คิดเป็นอย่างอื่น เห็นไหมนะครับพอพิจารณาว่าทรัพย์พุทธผิดเงื่อนไขในสัญญาการไฟฟ้าเลิกสัญญา เสร็จทรัพย์พุทธก็อุทธรณ์คำสั่งเลิกสัญญานะครับการไฟฟ้าก็ยืนตามคำสั่งเดิมเมื่อยืนตามคำสั่งเดิมมันเป็นเรื่องสัญญาไม่ต้องไปพิจารณาคำส่งคำสั่งอะไรเลย ใช่ไหมนะครับพอยืนตามคำสั่งเดิมอยู่แล้วนะครับการไฟฟ้าก็เลยเรียกให้ ทรัพย์พุทธเนี่ยนะครับ ชำระเงินในส่วนของการค้ำประกันซึ่งใครอะค้ำประกันธนาคารกรุงเทพนะครับค้ำประกันดังนั้นการไฟฟ้าก็เลยเรียกให้ธนาคารกรุงเทพใช้เงินตามสัญญาค้ำประกันแต่ ไม่ได้รับชำระเงินครับ ดังนั้นท่านมาดูคำถามสุดท้ายครับเขาจะถามว่า ให้วินิจฉัยว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต้องฟ้องผู้ใด เป็นคดีพิพาทเรื่องอะไรและฟ้องคดีที่ศาลปกครองหรือศาลยุติธรรมครับ ส่วนตรงนี้ติวเตอร์ใส่เข้ามาเองนะครับอาจจะไม่ปรากฏอยู่ในข้อสอบแต่ถ้าท่านทำข้อสอบเนี่ยท่านต้องดูว่าฟ้องใคร นะครับพิพาทเรื่องอะไร ฟ้องต่อศาลใด ใช่ไหมนะครับฟ้องใครพิพาทเรื่องอะไรฟ้องต่อศาลใดแต่ถ้ามันเป็นข้อสอบจริงเนี่ยนะครับคำถามสุดท้ายเขาจะถามแค่ว่า ให้วินิจฉัยว่าการไฟฟ้าจะฟ้องคดีดังกล่าวต่อศาลปกครองหรือศาลยุติธรรมแค่นี้ครับคำถามสุดท้ายของข้อสอบข้อ10มักจะมีอยู่แค่นี้ นะครับโอเคนะท่านเข้าใจรูปเรื่องคำถามแล้วประเด็นมันมีอยู่แค่3ประเด็นดังนี้ครับ แน่นอนที่สุดข้อเท็จจริงคือรับซื้อไฟฟ้าใช่ไหมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยออกประกาศรับซื้อนะครับทรัพย์พุทธก็มาเสนอขายการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ตกลงรับซื้อสัญญารับซื้อเกิดแล้วครับ นะครับประเด็นก็คือสัญญาเสนอขายไฟฟ้าเนี่ยเป็นกรณีที่สัญญาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยนะตกลงให้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเข้าร่วมดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะที่อยู่ในอำนาจหน้าที่โดยตรงของการไฟฟ้าเห็นไหมนี่คือประเด็นที่1ที่ท่านต้องพิจารณาให้ได้ นะครับประเด็นที่2คือคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาเสนอขายไฟฟ้าเนี่ย เป็นสัญญาทางปกครองข้อพิพาทจึงอยู่ในอำนาจศาลปกครองครับ นี่คือประเด็นที่2ท่านสังเกตไหมประเด็นแรกต้องพิจารณาให้ได้ความก่อนว่าสัญญานี้เป็นสัญญาทางปกครอง เมื่อสัญญานี้เป็นสัญญาทางปกครองแล้วเกิดข้อพิพาทขึ้นจึงเป็นข้อพิพาทที่อยู่ในอำนาจศาลปกครอง ใช่ไหมและประเด็นที่3เป็นประเด็นสุดท้ายคือสัญญาค้ำประกันนะครับกรณีซื้อไฟฟ้าตรงเนี้ย12 ล้านเนี่ยนะครับฟ้องที่ศาลไหน เขาต้องการตอบให้ท่านตอบคำถามแค่3ประเด็นนี้เท่านั้นเห็นไหมนะครับคำถามยาวเหยียดเนี่ยท่านต้องตอบคำถามแค่3ประเด็นนี้เท่านั้นเนี่ย นะครับมาดูคำตอบกัน เขียนตอบให้สอบได้นะครับแน่นอนที่สุดติวเตอร์ติวไปแล้วในคอร์สสรุปนะว่าวิธีการเขียนตอบข้อสอบเนี่ยนะครับเราต้องพิจารณาก่อนว่าหน่วยงานทางปกครองเนี่ยคือใคร ต้องหยิบมาให้ได้ก่อนว่าหน่วยงานทางปกครองคือใครเราอ่านคำถามมาเนี่ยเราหมายหัวไว้เลยว่าหน่วยงานทางปกครองเนี่ยคือใครข้อเท็จจริงในคดีนี้หน่วยงานทางปกครองคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และแน่นอนที่สุดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมันคือรัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ จึงเป็นหน่วยงานทางปกครอง มีอำนาจหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเห็นไหม หน่วยงานทางปกครองนะครับมีอำนาจหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าอันเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงในการจัดทำบริการสาธารณะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยตรงนี้1คะแนนละ วินิจฉัยฟันว่าเป็นหน่วยงานทางปกครองเนี่ย1คะแนนละ เมื่อการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยออกประกาศรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็กซึ่งทรัพย์พุทธได้ยื่นคำร้องข้อเสนอขายไฟฟ้าโครงการพลังงานลมแล้วก็วางหลักประกัน12ล้านตามหนังสือค้ำประกันของธนาคารกรุงเทพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้มีหนังสือแจ้งผลการพิจารณารับซื้อ ตรงนี้ สัญญาต้องเกิดก่อนนะครับเป็นหน่วยงานทางปกครองและ1คะแนน นะครับวินิจฉัยว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยออกประกาศเป็นคำเสนอนะครับเป็นคำเสนอนะครับทรัพย์พุทธสนองนะครับสนอง นะครับทรัพย์พุทธสนองเสร็จการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับยื่นข้อเสนอนะครับ ประกาศผลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยพิจารณาแล้วแจ้งผลว่าโอเคตกลงสัญญามันเกิดแล้วครับ ตรงนี้สัญญามันเกิดสัญญาอะไรอ่ะนะครับแจ้งเงื่อนไขการรับซื้อไฟฟ้าเนี่ยครับต้องผูกพันตามคำร้องข้อเสนอขายไฟฟ้าที่เสนอต่อการไฟฟ้าและมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบการซื้อไฟฟ้าซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาเสนอขายไฟฟ้าเห็นไหมท่านต้องโค้ดลงไปนะว่าสัญญานี้คือสัญญาเสนอขายไฟฟ้า สัญญาเสนอขายไฟฟ้าดังกล่าวจึงเป็นกรณีที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยตกลงให้คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งที่เป็นเอกชนเนี่ยเข้าร่วมดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะคือเข้าร่วมดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะ ซึ่งมันเป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าสัญญาใดเป็นสัญญาทางปกครองตามมติของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดว่าสัญญาใดจะเป็นสัญญาทางปกครองนั้นต้องพิจารณาว่าคู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐใช่ไหมและลักษณะของสัญญาเป็นสัญญาที่ให้คู่สัญญาเข้าร่วมในการจัดทำบริการสาธารณะ เห็นไหมทรัพย์พุทธเข้าร่วมในการผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งมันเป็นภารกิจโดยตรงในการบริการสาธารณะของการไฟฟ้าดังนั้นสัญญา เสนอขายไฟฟ้านี้นะครับสัญญาเสนอขายไฟฟ้านี้จึงเป็นสัญญาทางปกครอง ซัดไปละ5คะแนนครับตรงเนี้ย นะครับวินิจฉัยว่ามันเป็นสัญญาทางปกครองก่อนเนี่ยแค่นี้วรรคเดียวเนี่ยครับได้ไป5คะแนนละ นะครับ5คะแนนเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องวินิจฉัยให้ได้แค่นี้ครับแบบเนี้ยครับหลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าคดีพิพาทใดอยู่ในอำนาจศาลปกครองต้องพิจารณาว่าคู่กรณีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ และลักษณะข้อพิพาทเข้าลักษณะใดลักษณะหนึ่งตามมาตรา 9 นะครับเรื่องนี้มันเป็นสัญญาทางปกครองเราก็วินิจฉัยเลยว่า คู่กรณีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครอง การไฟฟ้าส่วนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นหน่วยงานทางปกครอง ประเภทหน่วยงานนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติจึงเป็นหน่วยงานทางปกครอง นะครับเมื่อรัฐวิสาหกิจเป็นหน่วยงานทางปกครองการผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นภารกิจบริการสาธารณะโดยหลักของการไฟฟ้าแล้วการไฟฟ้าให้บริษัทอื่นนะครับให้บริษัทอื่นผลิตกระแสไฟฟ้าจึงเป็นกรณีที่ให้หน่วยงาน ให้หน่วยงานอื่นเนี่ยนะครับให้บริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำบริการสาธารณะจึงเป็นสัญญาทางปกครอง5คะแนน แล้วข้อพิพาทมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ข้อพิพาทคือบริษัททรัพย์พุทธเนี่ยนะครับต้องลงนามในสัญญาภายในกำหนด2ปี คือสัญญาเสนอขายไฟฟ้าเนี่ยกำหนดหน้าที่ให้ทรัพย์พุทธเนี่ยนะครับต้องดำเนินการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและเข้ามาทำสัญญาภายใน2ปีดังนั้นเมื่อทรัพย์พุทธผิดเงื่อนไขในสัญญาจึงถือว่าเกิดข้อพิพาทในสัญญาทางปกครอง ใช่ไหมข้อที่จริงตรงนี้เรายกมาจากคำถามเลยครับ ข้อที่จริงตรงนี้เรายกมาจากคำถามเลยสรุปสั้นๆว่ามันเกิดข้อพิพาทอะไรขึ้นนะครับวินิจฉัยว่าเป็นสัญญาทางปกครองแล้ววินิจฉัยว่ามันเกิดข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองจึงอยู่ในอำนาจศาลปกครองเห็นไหมซึ่งเป็นสัญญาทางปกครองจึงอยู่ในอำนาจศาลปกครองข้อพิพาทเนี่ยจึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาเสนอขายไฟฟ้าเป็นคดีพิพาทที่เกี่ยวกับสัญญาทางปกครองอยู่ในอำนาจศาลปกครอง เห็นไหมนะครับไปละอีก3คะแนนนะครับเมื่อกี้ได้5แล้วใช่ไหมนะครับนี่อีก3คะแนนหรืออีกประเด็นหนึ่งประเด็นอะไร ประเด็นค้ำประกันครับประเด็นค้ำประกันอีก2คะแนนเห็นไหมนะครับ2คะแนนหลังเนี่ยท่านต้องอย่าลืมนะครับส่วนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีหนังสือแจ้งไปยังธนาคารกรุงเทพนะครับให้ชำระหนี้ตามหนังสือค้ำประกันยื่นข้อเสนอขายไฟฟ้าจำนวน12ล้านเนี่ยนะครับ อันเนี้ยมันเป็นสัญญาค้ำประกันมันเป็นสัญญาค้ำประกันถือได้ว่าสัญญาค้ำประกันสัญญาเสนอขายไฟฟ้าเป็นสัญญาอุปกรณ์ของสัญญาดังกล่าวซึ่งเป็นสัญญาทางปกครองดังนั้นการฟ้องเรียกเงินตามสัญญาค้ำประกันจึงต้องฟ้องต่อศาลที่มีเขตอำนาจเดียวกับศาลที่พิจารณาสัญญาหลักซึ่งเป็นสัญญาทางปกครองด้วย ดังนั้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจึงชอบจะฟ้องนะครับบริษัททรัพย์พุทธและธนาคารกรุงเทพที่ศาลปกครอง เห็นไหมอีก2คะแนนนะครับ2คะแนนหลัง อีก2คะแนนหลังเราจึงสรุปให้เกิดความสมบูรณ์ในการตอบคำถามก็คือคำถามเขาถามว่าอะไรให้วินิจฉัยว่าใช่ไหมวรรคสุดท้ายอย่าลืมตรงนี้เด็ดขาดเราก็จะต้องหยิบมาใส่เลยว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะฟ้องบริษัททรัพย์พุทธและธนาคารกรุงเทพเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองต่อศาลปกครองครับจบปิ้งได้10คะแนนเต็มเลยครับตรงนี้ เห็นไหมง่ายไหมไม่ยากนะครับถ้าเรื่องนี้ออกสอบทุกท่านยิ้มเลยนะครับแล้วตอบข้อสอบแบบนี้ท่านจะได้10เต็มครับ ตอบข้อสอบแบบนี้ท่านจะได้10เต็มหน้าที่เราคือไปตอบข้อสอบนะครับหน้าที่เราไปตอบข้อสอบไม่ต้องงงกับคำถามนะครับ เพราะคำถามกฎหมายปกครองเนี่ยเขาจะถามแค่ว่าฟ้องศาลปกครองหรือฟ้องศาลยุติธรรมแค่นั้น โอเคไหม นะครับถ้าเรื่องนี้ไม่ออกนะถ้าหากว่าเรื่องนี้ไม่ออกแต่มันออกคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองหลักเกณฑ์ที่ท่านจะเอาไปตอบก็คือ pattern นี้ครับ pattern ที่ท่านต้องเอาไปตอบก็คือ pattern นี้ โอเคนะครับ ตามนี้นะ